วันนี้มาขุดมัน มาขุดมันหัวใหญ่ มันเขากำมัน มันเลือดนกนะคะ มันเข้ากำ เบิ่งเงานี่เงาใหญ่คัก เราปลูกไว้หลายปีนะคะ เราไม่ได้ขุด อยู่หลังบ้านสี่แยกอยู่ดงทองมินิมาร์ทของเรา หลายปีว่าได้มาขุดมาขึ้นโค้นเหงาบักใหญ่เลย คาดว่าจะหัวใหญ่มากรอดูนะคะ รอดู รกมากนานๆมาทีรกโอ้โหถางปลาเสียเหนื่อยเลย ต้นผักหวานกับงามเนี่ยผักขางย้ายอยู่ป่ะ ต้นผักหวานงามเขียวปื้อๆมิตรต้นผักหวานปลา เดี๋ยวพายางไปเบิ้ง พวกหลายเออเออเออน้ำได้นี่น้ำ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  น้ำปักแล้วน้ำปักแล้ว น้ำไหล นี่คือผักหวานป่าที่เราปลูกไว้นะคะ เขียวปื้อๆงามเป็นเอ็นเลย ผักหวานป่า ยางงาม ถึงฤดูแล้วจักน้อยกับโป้งยอด ถ้าถ้าอยากกินยอดก็ลูดลูดใบจักน้อยแบบนี้โป้งกากซากเลย ลูดใบออกจักน้อยให้มันโป่ง ผักหวานป่านะคะเขียวปืดบือเลย <laughs> แต่ว่าป่าหกมากเลยอยู่หลังบ้านน่ะ ไม่ได้มาอยู่ โดนๆมาเทียหนึ่ง บัดนี้มาถางป่าออก มาขุดมัน ถามเอามันไปหนึ่งแม่ ขุดแล้วก้อนสิแบ่งให้เป็นหนึ่ง หัวใหญ่คักแท้หัวมันหัวเนี่ย เบิ้งเงานี่รู้เงาใหญ่คัก แบ่งให้เป็นหนึ่งไปให้ของหวานแม่ มันเลียดนกหรือว่ามันตีนช้างนะคะ แต่ละทินเอิ่นมาคือกัน บางคนก็เรียกมันเข้ากำ ทางขอนแก่นเอิ่นมันเลียด แถวนี้ก็เอิ่นมันเลียดนกมันเขากำ เงาใหญ่คัก น้ำก็ไหล ปลูกอันนั่นไว้ทั้งหลังบ้านมันเลยน้ำไหล ต้นอัน มะนาวโหไหม โอ้เงาใหญ่คักขึ้นโค้นโคโมเลยเงาเนี่ย หัวนี่สิหัวใหญ่คัก ว่ะ
คือบ่ออกเส้นหัวติ
เออก็ คอยออกก็ได้ หัวเก่ามันก็ระวังขี้เข็บเท่านั้นล่ะ หัวเก่าก็เน่าขึ้นหัวใหม่จังสิ ระวังมือกับขี้เข็บ มีประสบการณ์แล้วนะคะตะขาบ ตะขาบจะอยู่กับ อยู่กับเงามันที่ว่าเขาเขาบ่ได้มาขุดดูแล้วมันเน่าเนาะ ระวังตะขาบ ว่ะหัวเก้าเนาหัวไม่ขึ้น เหงาใหญ่คัก กินบ่หวาดบ่ไหว ปลูกทิ้งไว้หลังบ้าน บ่ได้มาเบิงเอาไว้ถ้าปลูกจับไว้เออกองไว้ถ้าปลูกมันมีหัวน้อย ปลูกทิ้งไว้หลังบ้านแล้ว <laughs> บ่ได้มาเบิงจักเทีย กินโค้นเหงาบักใหญ่เธอเลย มาคงไปทางฝุ่นก่อน มองหามันมีน้ำ น้ำมะนาวโห มาดูหัวมัน ง่างแผ่นดินอยู่ อู้แต่ถางป่าหลังบ้านว่าท่านแล้วกับเมียคักแล้ว เราจะขุดมันแล้วเราก็จะไปขุดเอาหัวอีลอกนะคะ อีลอกกับปลูกไว้หลายได้หลังบ้าน หัวอีลอกเราก็มีเยอะ ว่ะหัวเกามันเน่า ฐานเป็นปุ๋ยนั่นหัวไว้ถ้าปลูก
มันลงมาเลยมันเจียนละ
หื
มันเจียนหลาย
เออมันแก่แล้วลงดินบ่ได้มันก็เลยง้างขึ้นทั้งเทิง มันง้างขึ้นทั้งเทิงเลย จับไงขึ้นบ่ได้ติ พูดละไงเพื่อเวอร์รถตัว แบบว่ามันมันลงดินบ่ได้ดินแกนมันก็เลยง้าง
หน้าบ้านเขามีโต๊ะบ่
ไปเบิ่งเอาลูกไปเบิ่งไปหาเบิ่งเอาแม่สิไปอั่นเคี้ยเอากระถอกระถางไปเบิด เงาเดียวกองอะหยะเลย มันลงหัวพื้นไตบ่ได้ดินแกนมันก็เลย ลงหัวขึ้นทั้งเทิงแทน
ใหญ่จังเลย
หัวบ่ใหญ่แต่หลายหัว <laughs> หัวได้เน่าหัวนี่ไปถ้าปลูกเอามาไว้ทั้งที่ ไปถ้าฝังไว้ระวังมือกับขี้เข็บจะพยายามใส่มือ มัน <laughs> หัวเก่ากับหัวไม้ต่อกัน ต่อจากหัวเนาะ ขึ้นไป <laughs> อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันเป็นดินแกนทั้งไตมันลงหัวว่าไทยมันเละเป็นหัวขึ้นมาทั้งเทิง หำมันของหมอแค่แม่นะไว้ถ้าฝังดินนะ ไม่ต้องหยิบมันมาตัวหัวน่ะทิ้งไว้หันตัวของหมอแค่แม่ ขุดแล้วเราก็จะเอาบางส่วนฝังไว้ที่เดิมนะคะ ดินข้างล่างแข็งแล้วมันลงดินลงลงไต่บ่ได้มันก็ ขึ้นโค้นทั้งเทิง เยอะมากนะคะ เหมือนแล้วคิดว่า ขวดไว้ถ้าปลูกละขวดกลางไว้แล้วก็ถม นี่คือผลงาน เงาเดียวเห็นหุงบ่ เห็นภาพบ่วะ มืดเด้จับเงาจับเลียดจับมันเลียดจับดู โชว์แต่ละหัวสิ จับแยกมากองกองทั้งนี่เออจับจะจับเลี้ยง เงาเดียวนี่ เออจับทำความสะอาดเอาเป็นหัวเป็นหัวมาให้เบิ้ง เงาเดียวได้หลายคัก หลาย ปลูกถิ่มไว้บ่มีเวลามาขุดเลย มันอยู่หลังบ้านดินทั้งลางแข็งขึ้น โคนทั้งเทิง เพราะว่าลงหัวไตบ่ได้ก็ขึ้นทั้งเทิงเอา เราขุดไปแล้วเราก็จะฝังไว้เป็นบางส่วนนะคะเขาก็จะขึ้นใหม่ที่เดิมอีกนะคะ เราก็จะมีมันกินตลอดนะคะ นี่คือมันเลือดนกหรือมัน บางที่เพิ่นเอิ้นมันตีนช้างมันเท้าช้างมันเลือดนก มันเขากำ เอิ้นได้หลายมันปลูกง่าย ปลูกง่ายไม่เลี้ยงมาก ฝังถิ่มไว้ครบปีกับมาขุดหมองเก้ามันก็ได้กินจ้ะ พามาดู เป็นตาปลูกติดให้ติดนาติดหัวติดสวนไว้จ้าของกินที่ว่าปลูกง่าย บ่เลี้ยงมากบ่ได้ต้องการรักษาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ฝังถิ่มไว้เลยก็ได้กิน มันโบราณมันอีสานเรานะคะอนุรักษ์เขาไว้นะคะ